สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะมาวาดรูป สีไม้นะคะ ให้ดูกันนะคะ เป็นรูปนักแสดงคังคุไบนะคะ อาเลียบาตนะคะครูปูจะมาวาดด้วยสีไม้ให้ดูกันนะคะ เอาละค่ะ ไม่ให้เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะครูปูวาดแบบไม่ตีสเกลนะคะ แต่ครูปูจะแนะนำวิธีการวาดนะคะ ก็คือเวลาเรา ภาพนี้เป็นภาพที่หน้าเอียงใช่ไหมคะ ดังนั้นเส้นนะคะ เวลาเรากะระยะนะคะ คือเส้นจะเฉียงนะคะ ใบหน้าจะเฉียง เส้นจะเฉียงนะคะ ผ่านจากนี้นะคะ หมายถึงว่าจากหน้าผากถึงคางนะคะ ผ่านสันจมูกนะคะ ก็จะเป็น ลักษณะแนวเส้นเฉียงนะคะ แล้วก็ ลักษณะตาก็จะเฉียงเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ ไม่ให้เสียเวลานะคะ เรามาวาดรูปกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นนะคะ ครูก็จะมาวาดให้ดูนะคะ โดยใช้สีดำนะคะ สีดำร่างดวงตาไปก่อนเลยนะคะ ร่างรูปตานะคะ รูปดวงตานะคะ ใส่ดวงตา นะคะ ใช้สมาธินะคะ พยายามสังเกตนะคะ รายละเอียดใน ดวงตานะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ครูปูเห็น แววตานะคะ กลมๆสีขาวนะคะสองวงนะคะ แล้วก็ จะมีสันจมูกช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ผ่านนะคะ จะมีสันจมูกโค้งนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ ลาก เน้นช่วงขอบตาบนเลยนะคะ ให้เข้มนะคะ ชั้นตานะคะ ใส่ชั้นตานะคะ แล้วก็เน้นนะคะ เน้นใต้แววตานะคะ เน้นใต้แววตานะคะ ด้วยสีดำนะคะ ให้เข้มเลยนะคะ เน้นช่วงนี้อีกนะคะ ใต้ขอบตาบนนะคะ ให้เข้มเลยนะคะ ระบาย นะคะ แล้วก็เราก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ ระบาย ให้ทั่วนะคะ ไส้ดินสอมันชอบร่วนออกมานะคะ ก็เลยจะแบบเป็นผงออกมานะคะ กลบนะคะ อันนี้นะคะ ตาของเธอจะออกสีน้ำตาลนี้นะคะ ก็เรามาเน้นกันนะคะ ช่วงขอบ เน้นช่วงขอบตาบนนะคะ แล้วก็ไล่ไปนะคะ ระบายเบาๆนะคะ เน้นขนตาขึ้นไปเลยก็ได้นะคะ ใส่ขนตา ล่างโครงคิ้วนะคะ ด้วยสีดำเนี่ยค่ะ สีน้ำตาลดำนะคะ อ่อนๆนะคะ ช่วงจมูกนะคะ ตรงนี้นะคะ เน้นขึ้นมาเลยนะคะ จะเป็นสันจมูกนะคะ ล่างเบาๆไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูปูขอลบตรงนี้หน่อยนะคะ รู้สึกว่าจะเข้ามาเยอะเกินนะคะ อันนี้นะคะ เน้นนะคะ ให้ดวงตาดูขาวใสนะคะ แล้วก็ระบายด้วยสีน้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลออกแดงๆหน่อย สีน้ำตาลแดงนี่นะคะ ระบายสีตามที่เราเห็นนะคะ ล่างช่วงโหนกแก้มขึ้นมานะคะ สันจมูกนะคะ เวลาวาดภาพคนเหมือนนะคะ ถ้าเราวาดออกมาแล้วคนทายถูกนะคะ คนดูออกว่าเป็นใครก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าเราฝึกวาดภาพคนเหมือนแล้ว ตอนแรกพอเราให้ใครดูเขาก็รู้ว่าเป็นใครเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราก็พัฒนาฝีมือต่อไปนะคะ ให้มันเหมือนยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆแล้วนะคะ การวาดฝึกบ่อยๆ มันก็ทำให้เกิดทักษะความชำนาญนะคะ ดังนั้นครูปูก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองฝึกวาดกันดูแบบง่ายๆนะคะ ระบายสีนะคะ ด้วยสีไม้นะคะ อันนี้นะคะก็จะใส่คิ้วนะคะ ขนคิ้ว ร่างช่วงหน้าผากไปก่อนก็ได้นะคะ เราดูด้วยนะคะว่าช่วงไหนเข้มนะคะ ขาวเทาดำนะคะ มาใช้ได้นะคะ มาประยุกต์ใช้กับสีได้เหมือนกันนะคะ ช่วงไหนที่เป็นน้ำหนักเข้มนะคะ เราก็เน้นไปเลยนะคะ อันนี้นะคะเราต้องดูรูปของโหนกแก้มด้วยนะคะ ว่าจะออกมาประมาณเท่าไหร่นะคะ ใช้สีน้ำตาลนะคะ อุ้ยขออภัยค่ะ สีน้ำตาล ระบายกรอบหน้าลงมานะคะ ต่อไปเราก็ใส่ช่วงจมูกนะคะ ระบายเส้นขนคิ้วให้พลิ้ว ให้เบาๆนะคะ เน้นช่วงใต้ตาให้เข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ร่างด้วยสีดำก็ได้นะคะ สีดำอ่อนๆ ร่างเบาๆมือนะคะ ดวงตาจะเฉียงเหมือนกันนะคะ สันจมูกนะคะ จะเฉียงแนวกลางหน้านะคะ โดยเราใช้สันจมูกนะคะ เป็นหลักนะคะในการที่เราจะรู้ว่าหน้าตรงหรือหน้าเอียงหน้าเฉียงนะคะ ถ้าเส้นกลางหน้าของหน้านะคะ เป็นลักษณะเฉียงก็จะเป็นหน้าเอียงนะคะ เนี่ยค่ะ หลักการง่ายๆที่เราสังเกตได้ด้วยตัวเองนะคะ อันนี้นะคะครูก็จะเน้นร่างชั้นตานะคะ แล้วก็ระบายด้วยสีน้ำตาลนะคะ ให้ทั่วนะคะ แล้วก็ระบายเน้นด้วยสีน้ำตาลแดงนะคะ เน้นช่วงตานะคะ ใช้คัตเติ้ลบัดเกลี่ยหน่อยนะคะ ตรงนี้ ให้ฟุ้ง เน้นสันจมูกขึ้นมานะคะ ไล่มาช่วงการวาดปาก เดี๋ยวมาเน้นตรงนี้อีกหน่อยนึงนะคะ ใส่ขนตานะคะ เน้นช่วงนี้นะคะ ใช้สีน้ำตาลดำนะคะ น้ำตาลเข้มนะคะ ถ้าเราวาดออกมาก็ที่ครูปูบอกนะว่าเราจะต้องสังเกตนะคะ รายละเอียดให้เยอะๆนะคะ เราถึงจะวาดออกมาได้ใกล้เคียงที่สุดเลยนะคะ ร่างรูปปากนะคะ ลักษณะปากเป็นยังไงนะคะ ดูรูปปากนะคะ อยากยังไงนะคะ ช่วง ร่างรูปหน้าลงมานะคะ กะระยะว่าห่างจาก ริมฝีปากเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ใส่ ผมลงไปนะคะ ระบายผมลงไป ใช้สีเนื้อระบายทั่วปากก่อนนะคะ แล้วเราก็ลาก โครงหน้ามานะคะ ช่วงคอนะคะ ช่วงคอประมาณอยู่ตรงมุมปากพอดีนะคะ ดูช่วงคอนะคะครูปูกะระยะนะคะ กะระยะห่างนะคะ ช่วงคอพอดีนะคะ วาด เส้นผมลงมานะคะ เดี๋ยวครูจะใช้ดินสอ EE ช่วยด้วยนะคะ ช่วงตานะคะ อันนี้ร่างภาพไปก่อนนะคะ ร่างเส้นผมไปก่อน ช่วงหน้าผากนะคะ ช่วงผมนะคะ ระบายสีเนื้อนะคะตรงนี้ ระบายด้วยสีเนื้อให้ทั่วเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ ทิชชู่เกลี่ยนะคะ เพื่อให้เรียบเนียนนะคะ ใส่คิ้วเข้าไปนะคะ ลักษณะคิ้ว เป็นเส้นนะคะ เรียงเป็นระเบียบนะคะ ใส่ช่วงหัวตา ระบายเส้นผมไปเลยนะคะ ด้วยสีดำ เน้นช่วงนี้นะคะ ด้วยสีดำให้เข้มขึ้น ผลักน้ำหนักขึ้นมานะคะ ระบายช่วงต้นคอให้เข้มขึ้นนะคะ ใต้ช่วงคอนะคะ ระบายช่วงปีกจมูกขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ เน้นขึ้นมานะคะ เพื่อให้สันจมูกโด่งขึ้นมานะคะ ถ้าเราเน้นช่วงนี้นะคะ เน้นช่วง ใต้ตานะคะ ครูจะเน้นด้วย ดินสอ EE นะคะ เพื่อให้ลูกตาดำขึ้นนะคะ สีไม้รู้สึกว่า พอยิ่งระบายแล้วมันยิ่งแตกร่วนนะคะครูก็จะใช้ สี ใช้ ดินสอ EE ช่วย เน้นให้เข้มขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอบตาหรือว่าอะไร ขนตาก็อาจจะใช้ดินสอ EE ช่วยเลยก็ได้นะคะ เพราะว่า มันจะไม่ เห็นไหมคะ เป็นหัก คือมันจะไม่ เป็นผงอะนะคะ เน้นขนตานะคะ ด้วยดินสอ EE นะคะ ลงคิ้วหน่อยก็ได้ เอาละค่ะ เป็นไงบ้างคะ พอจะวาดกันได้ไหมคะ แบบง่ายๆนะคะ แบบเร็วๆ รวดเร็วทันใจนะคะ